สวัสดีสวัสดีผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมคลิปนี้แซมมาแนะนำรถเตรียมส่งมอบอีกสองคันนะครับเป็นรถกลุ่มสีฟ้านะครับเป็น Smart Cab ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ สี่หมื่น กับเลขไมล์ หกหมื่น นะสองคันนี้นะครับ สองคันนี้คุณลูกค้าซื้อ ใช้ในกิจการของตัวเองนะครับลูกค้าบอกไม่ซีเรียสเรื่องสีช่วยหารถสวยๆไมล์น้อยๆราคาไม่แรงให้หน่อยนะครับแซมก็เลย จัดแนะนำให้สองคันนี้นะครับปี สิบเก้า ด้วย เป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดด้วยนะครับผมนี่นะสองคันนี้เลย เตรียมส่งมอบวันนี้แล้วนะครับผมรถสีฟ้าแซมบอกมาเสมอนะครับว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะครับ จัดได้ปกติเลยนะครับ ในเล่มก็จะลงเป็นสีฟ้าเลยนะครับผมเนี่ย ดูตะคงตะเข็บตามนี้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยฝาเฝอสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย ห้องเครื่อง ฟ้าด้วยนะ เนี่ยเพจเพิดหรือว่าในส่วนของ ซอกอะไรต่างๆเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับคาน นะ ฟ้าหมดเลย นะครับนี่ นี่นะ รถสวยทั้งสองคันเลยนี่นะครับ นี่สวยงามนะ มาปิดก่อน นี่นะ เนี่ย อ่านี่คันแรกแล้วนะ นี่มา สวยมากปิ๊งเลยนะครับ อ่า คันนี้เลขไมล์สี่หมื่นหนึ่งนะสำหรับคันนี้นะ นี่เป็น smart cab แบบนี้นะครับ สวยงามนะ ภาษีเหมือนเดิมครับ recheck ให้ทุกคันครับก่อนส่งมอบ นะครับหมดปีหกแปดนะ นี่ นี่นี่นะครับ สำเนาเล่มก็อย่างที่แซมบอกครับรถมันจดเป็นสีฟ้าขาวน้ำเงินนะปี สองพันสิบเก้า นะครับผม นะครับ ได้เกียร์เดินหน้าหก สปีดด้วยนะนี่หก สปีดด้วยไม่ธรรมดานะครับผม เนี่ย นี่นะครับ อันนี้หนึ่งคันละนะครับผม ส่วนนี้ก็อีกคันหนึ่งเช่นกันนะครับปีเดียวกันล็อตเดียวกันนะครับคันนี้เลขไมล์หกหมื่น นะสวยเหมือนกัน อันนี้คุณลูกค้าก็คือจองออนไลน์มาเลยนะครับยังไม่เคยเห็นรถตัวจริงนะครับเห็นก็คือส่งมอบเลยแต่แซมรับรองว่าตรงปกแน่นอน เหมือนกันครับ นี่นะ เหมือนกันคานเคินสวยเหมือนกัน นี่นะครับ ทั้งคู่สวยทั้งคู่ หัวนงหัวน็อตเนี่ยไม่เป็นสนิมนะครับ สวยเหมือนกัน เนี่ยนะครับ เดิมๆทั้งสองคันเลยนะครับ อ่ะปิดก่อน พวกระบบไฟต่างๆเหมือนเดิมครับ recheck ให้หมดนะครับ สำเนาเล่มล่ะ นี่เหมือนเดิมเช็คให้หมดนะ ภายนงภายในฟอกให้เรียบร้อย พร้อมหล่อนี่นะครับ สวยงาม นะ ดูคัสซีก่อนเนี่ยสวยเลยไม่หนิมเลยนะครับ นี่ นี่นะ ซื้อพร้อมกันทั้งสองคันเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม นี่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับคันนี้เลขไมล์ หกหมื่นสองพัน นะ ปิงทั้งคู่นะ สวยๆนะครับผม ใครสนใจก็ทักหรือโทรหาแซมได้นะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผม add ไลน์เบอร์เบอร์นี้ได้เลยนะ แล้วก็ท้ายคลิปฝาก cab four wheel สักสามคันนะครับที่หลุดจองนะราคาเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะรุ่นเดียวกันหมด คันแรกครับหกเก้าศูนย์สามเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันที่สอง หกเก้าสองสองเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน นะครับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันแล้วก็ คันสุดท้าย นะครับหกเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับก็ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนะครับ สวยทั้งสามคันครับรับรองแซมดูรถให้แล้วทั้งสามคันนะรับรองสวยทั้งสามคันช่วงล่างไม่เป็นสนิมหน้าเดิมท้ายเดินเม็ดอาร์คอยู่ครบนะใครมาก่อนก็เลือกไมล์ที่น้อยไปก่อนนะสามคันนี้ห้าสองเก้านะหลุดจองนะ รีบเลยครับไปไวแน่นอนนะสามคันนี้นะ นี่นะ นี่ ปิ๊งเลยคันนี้รับรองนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ ก็แซมพามาดูรถสีฟ้าที่จะส่งมอบนะไว้เจอกันคลิปหน้านะใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้โทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ไปแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ